สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา <coughs> อ่านเรื่อง จู่ๆผมก็ได้ภรรยาและลูกสาวฝาแฝดเป็นมังกรเฉยเลย โอเค แต้งครับ แต้งครับ เท่านี้ก็ซื้อของทั้งหมดมาแล้วล่ะ โย่กลับดีกว่า สู่บ้านใหม่ ฉันคาซามาซิคุณเบล มัธยมปลายปีสอง ย้ายมาอยู่ในที่เมืองนี้ตั้งแต่วันนี้ หินใหญ่มหึมาตรงนั้น คงจะมองเห็นได้ทั่วทั้งเมืองเลยล่ะนะ อ้าว จนถึงตะกี้นี้ ฟ้ายังโปร่งอยู่เลย ไม่ใช่หรือไง บูม กรี๊ด โอ้ โอ้ ร้อน โอ้ ร้อน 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 นี่มัน สิงโตที่ไหนกัน ช่วยด้วย <laughs> เผ่ามนุษย์สัตว์ เอ๊ะ เผ่าสิงโตนี่ครั้งแรกเลยที่ได้เห็น มนุษย์สัตว์ยุคนี้เป็นยุคที่มีหลากหลายเผ่าพันธุ์ดำรงชีวิตอยู่ 42 ปีก่อน ช่องว่างระหว่างโลกมนุษย์และต่างโลกได้รวมเข้าด้วยกัน หลากหลายพันธุ์ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มนุษย์สัตว์ก็เป็นหนึ่งในเผ่าสัตว์เช่นกัน โอลอล่อน โอลอล่อน เนี่ยนะ ราชาของสัตว์ป่าสัตว์ สารสัตว์ ดูไม่องอาจเลยสักนิด โอโลโลโล จะถูกฆ่าแล้ว ตกใจกลัวอะไรของเขากันแล้วเนี่ย ว้าช่วยด้วยค่ะ เอ๊ะ ลูกๆของฉันถูกลักพาตัวไปค่ะ ฮะ ลักพาตัวเหรอ ฮะ ผู้ชายเผ่าสิงโต ผู้ชายเมื่อกี้นี้น่ะเหรอ เฮ้ย เป็น เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า คะ <laughs> ถ้าฉันเอาใจใส่ให้มากกว่านี้เรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้นแท้ๆ นี่ใจร่มก่อน ใจร่มก่อน ผู้หญิงคนนี้เผ่าอะไรกันนะ เขา ปีก หาง หาง <coughs> ตอนนี้มันไม่ใช่เวลามาสนใจเรื่องนี้ ที่ไหนกัน ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันคาซามาซิ คุเบล เธอล่ะ อาโออิ นี่คุณ <coughs> ส่วนเธอก็ใช้เจ้านั่นโทรแจ้งตำรวจกับรถฉุกเฉินก็แล้วกัน ฉันจะไปตามจับไอ้เจ้าเผ่าสิงโตนั่นสักหน่อย โย่ อาโออิ เข้าใจนะ เอ๊ะ ค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะ เป้าหมายยืนยัน ไม่มีปัญหายังตามจับได้ เร่งความเร็วและบิน เอ๊ะ พุ่งไปด้วยกำลังทั้งหมด เร็วอีก เร็วอีก ใช้งานทั้งสองข้างเร่งความเร็วอีก สุดยอด <coughs> คุณเบลซัง คุณ คุ ตึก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  อะไรของหมอนี่วะ อยากตายหรือไง บ้าเอ้ย เฮีย อย่ามาทำอะไรโง่ๆแบบนี้อีกนะเว้ย อะไรของเอ็งวะ ส่งเด็กกลับมาซะ ไอ้คนลักพาตัว คุ อะไรกัน เอ็งเป็นมนุษย์นั่นเหรอ ใครจะไปส่งคืนให้ นี่มันของตูนะเฟ้ยของชาวซิบพาย สารเลวอย่างคุณ มึงคงปล่อยไปไม่ได้หรอก เฟรีย ไม่ใช่ของมันซะหน่อย <coughs> คิดว่ามนุษย์จะสู้กับมนุษย์สักได้งั้นเหรอ ดีไปไอ้หนู โอลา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  จุ๊บจุ๊บเปียง โอ้โห เต็มหมัด <coughs> ปึ้ง คุณโอ้ ก่อนอื่นต้องช่วยเด็กก่อน อยู่ในผ้าห่อนี่เอง คงจะเป็นตอนที่ไปเกาะรถเทรลเลอร์ละนะ ขอร้องล่ะ ปลอดภัยสิเธอ เอ๊ะ อะไรฟะ ไอ้นี่ หิน อะ ไม่ได้การละ เปื้อนเลือดไปซะแล้วสิ <coughs> อะ ซิป ซิปแตกเฉย บ้อง อะ อะไรกัน การเต้นเป็นจังหวะของหัวใจ ทั้งที่ฉันทำอะไรไปตั้งหลายอย่าง ก็ไม่มีแววจะเกิดออกมาเลยแท้ๆ อาโออิ เอ๊ะ เจ้านี่ ใคร ทำได้ยังไงงั้นเหรอคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ ฮะ อา กำลังจะเกิดแล้ว เอ๊ะ เอ๋ พยายามเข้า พยายามเข้า มาม่าเอาใจช่วยหนูอยู่นะ เอ๊ะ สถานการณ์แบบนี้มันหมายความว่าไงฟะ พยายามเข้าอีกนิดเดียว ตอนนี้มาจับตาดูไข่กันละกันก่อนไป คิดเรื่องพวกนั้น เอ๊ะ <coughs> จะเกิดออกมาแล้ว ลูกของฉันน่ารักจังเลย <coughs> เกิดออกมาแล้วบนมือของฉัน เอ๊ะ รับไปสิ ค่ะ มาม่าเองนะคะ อาวา ดา คอยยังซั่วตั้งแต่ที่หายไปจากรังก็คิดว่าจะไม่หวังแล้ว ดีจริงเลยที่หาเจอ มาม่าผิดเอง ขอโทษนะ รอเดี๋ยวนะ น่าจะช่วยให้อุ่นขึ้นแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะ ทั้งสองคนอยากจะไปหาคุณเบลซังด้วยงั้นเหรอ เอ๊ะ ไฮ ไฮ เนี่ยคือ ดา อู ตะ ตัวเล็กแถมยังนุ่มแล้วก็ยังอุ่น ทั้งสองคนดีจังเลยนะ ได้กอดกับป๊าป๊าด้วย ใช่ มาตะกี้ว่าไงนะ <coughs> เอ๊ะ ขอโทษนะคะที่ฉันไม่ได้แนะนำตัวเองให้รู้จัก ฉันชื่อว่า เรียกฉันว่า อาโออิโนส ดารากอนไรท์ เป็นสกายดรากอนค่ะ มังกร เด็กพวกนี้เป็นเด็กของเธองั้นเหรอ ค่ะ <coughs> ดูเหมือนทั้งสองจะชอบป๊าป๊าสุดๆเลยนะ ไม่ได้หูฝาดไปหรอกนะ <coughs> คาซามาชิ คุเบล อายุ 17 ป๊าป๊า กลายเป็นป๊าป๊าไปซะแล้ว